สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องมื้อแลงสำหรับผู้ใดมักแนวทางตำลาวรอกดติดตามรอไว้ตรงนี้ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ทุกวันใดที่มีตำลาวออกยายไพก็จะลงให้ทุกวันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กาไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยเนาะพี่น้อง แนวทางนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นเอาแนวทางอัน อาจจะไล่ตาแน่เนาะพี่น้องเนาะเอาแนวทางหลายๆอาจารย์น่ะมาจับมัดโฮมกันแล้วก็มาจับ ตัดออกเนาะค่ะเอาเลขดับมาตัดออกพร้อมเนาะเน้นเน้นลางมาแล้วค่ะพี่น้องคะเอาหลายๆเอาเลขเด่นและเอาเลขเด่นแล้วมาตัดเลขดับเนาะพี่น้อง จับเม็ดแน่ๆเนี่ยแหละให้อาจารย์น่ะเพิ่นบอกว่าจับมัดตัวเดียวให้เน้นๆเลยหกสองตัวเดียวเน้นๆกัน หก เจ็ดว่าซั่นพี่น้องมักนำบ่คันมักนำก็จวดจาดนำเพิ่นโลดเนาะค่ะ จากแนวทางอ่าเอาจับมัดก็ขอขอบคุณที่เพิ่นเอามาจับมัดให้เนาะค่ะพี่น้องหกสองสองหกเนาะค่ะเนาะ จวดจาดฟาดบึ้มเลยเลยเนาะค่ะพิจารณาเป็นแนวทางได้เอาหกหกหกสองสองหกล่ะพี่น้องเพราะว่าบ่ติดดับเนาะค่ะ ว่าไปตามสูตรเพิ่นโลดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าใจยายไผก็มักเก้าสองล่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางข่อยซื้อดำเด้อว่าซั่นข่อยซื้อดำเด้อว่าซั่นเพิ่นเน้นเจ็ดศูนย์กับห้าเก้า แนวทาง ตำไทยงวดวันที่หนึ่งทับเจ็ดทับหกหกเนาะพี่น้องเนาะ คนซื้อดำละว่าละว่ากันเจ็ดศูนย์กับห้าเก้าว่าซั่นอ้าวจวดจาดนำเพิ่นได้ค่ะสำหรับผู้ใดมักแนวทางคนซื้อดำเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องครับ เพิ่นบอกว่า อ่าแจกหายฟรีว่าซั่นพี่น้องค่ะเพิ่นให้มาจั่งซี้เลขเพิ่นเข้าเด้พี่น้องเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าหนึ่งทับเจ็ดทับหกหก ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นหกสองห้าหกสองหกห้าหกสองและห้าหกสามสองตัวสองห้าห้าสองหกหนึ่งสองหก อ่า ห้าหกและหกสองห้าสองสองห้ามีห้าหกกับหกหนึ่งเพิ่นบ่ได้กลับให้เนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางทุ่มหนักๆวัดใจไปเลยว่าซั่นป๋าจันพารวยเพิ่นบ่เห็นเพิ่นมาโดนแล้วเด้พี่น้องป๋าจันพารวยเพิ่นหายไป สองสาม งวดเนาะ เพิ่นกลับมาแล้วเนาะจ้ายายไพบ่ได้ลงให้หลายงวดแล้วเนาะพี่น้องป๋าจันพารวยว่าซั่นอ่าเพิ่นบอกว่าแปดศูนย์สอง ศูนย์สอง ศูนย์แปดและสองแปด ผู้ใดมักแนวทางป๋าจันแคปหน้าจอเลยจ้ะพี่น้องคะจวดจาดฝาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นบนว่าสั่นอ่าแต้มสิบหน่วยบน แต้มสิบแต้มสองตัวบนของแอดหนึ่งอยู่ที่หกเนาะพี่น้องเนาะของแอดหนึ่งวิภาคเข็มเพชรเนาะค่ะ แต้มสองตัวเทิงแต้มหกเด้อพี่น้อง เอ้ากัดซิสิบ่หลายตัวดอกเนาะพี่น้องเนาะแต้มหกเนาะจ้าเนาะ จวดจาดน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขติดรางแอดนาคิโนมาได้หนึ่งถึงสองตัวว่าสันงวดที่แล้วเรามาสองตัวเนาะจ้ะงวดนี้แอดนาคิโนบอกว่าเลขติดล่างอยู่ที่หนึ่งสองสี่เจ็ด หนึ่งสองสี่เจ็ดมาตัวว่าสั่นอ้าวผู้ใดมักแนวทางเพิ่นแคปหน้าจอเลยจ้ะ แนวทางของอ่า แอดนาคิโนเนาะจ้ะเลขติดอ่าเหลือแนวทางเลขติดบนและสองตัวล่างเออเลขแนวทางสองตัวล่างบนล่างเพิ่นยังบ่มาเนาะแอดนาคิโนเนาะพี่น้องเนาะ ทุกมื้อนี้อาจมีเสียงแหน่ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเพราะว่างานด่วนเนาะค่ะเนาะต้องทำงานละอัดคลิปไปนำเนาะพี่น้องเนาะ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆบ่เป็นหยังเนาะจ้ะ ฟังงานฟังอ่าเสียงรอบข้างนำก็ดีเนาะพี่น้องเนาะเหมือนเราได้ดูสดๆกันไปเลยเนาะจ้ะ ก็อยากไลฟ์สดอยู่พี่น้องเอ้ยก็บ่ว่างเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดอยากไลฟ์อยากเบิ่งยายไพไลฟ์สดคอมเมนต์เข้ามาพี่น้องจ้าคอมเมนต์เข้ามาเนาะค่ะ สิมีผู้เบิ่งบ่เนาะคันยายไพไลฟ์สดเนี่ยพี่น้องจ๋าคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะคะคันผู้ใดอยากเบิ่งอยากคุยกับยายไพไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าสองตัวว่าซั่นอ่าสองตัวมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างอ่ะเนาะพี่น้องแต่ว่าส่วนมากจะมาข้างเทิงและจะเป็นคู่โตดพร้อมเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่มีชื่อเนาะค่ะพี่น้อง มาเบิ่งค่ะงวดที่แล้วเพิ่นเข้าสองเจ็ดตกกลับเนาะจ้าเนาะเลขมาแค่แปดคู่เนาะค่ะ คนคือบ่ซื้อบักแตงแน่เถาะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าหกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดและเจ็ดเก้าชนอยู่ที่เจ็ดเด่นบนชนอยู่ที่เจ็ด เจ็ดบนค่ะพี่น้องคะเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นมักกะจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางใดค่ะพี่น้องมักตัวใดกะจวดจาดน้ำเพิ่นตัวนั้นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์สอสนามบินน้ำว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าอ่าเพิ่นให้มาเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าหลักสิบ งวดที่แล้วเพิ่นเข้าเจ็ดสองเนาะจ้ะหลักสิบอยู่ที่สี่และเจ็ดหลักหน่วยอยู่ที่สี่ เจ็ด แปด เก้าเพิ่นจับได้สี่ สี่ สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด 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 แปดและเจ็ด เก้าเท่านั้นเนาะเพราะว่าเพิ่นจับเพิ่นน่าจะเป็นแนวทางสองตัวตรงบนของเพิ่นเลยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นจับให้แล้วเนาะค่ะ เพิ่น จับหลักสิบและหลักหน่วยให้แล้วเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอ่อรัฐบาลไทยว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่มีชื่อเนาะเพิ่นบอกว่าอัด เอ่อบนอัดไปเลยสี่หนึ่งเจ็ด สองตัวหนึ่งเจ็ดว่าซั่นสองตัวเพิ่นว่าอันข้างล่างอัดไปเลยหกห้าตัวเดียวว่าซั่นพี่น้องคะเอามากะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะรัฐบาลไทยแต่ว่าเพิ่นบ่มีชื่อเนาะพี่น้องเนาะเอามากะจวดจาดได้เลยค่ะ กันเพิ่นมีชื่อส่วนมากบางที่ยายไพจำได้กะจะบอกชื่อเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางหนุ่มสุพรรณมาเบิงพี่น้องคะหนุ่มสุพรรณงวดที่แล้วเข้าศูนย์สามลางเนาะจากเขาตกกลับเนาะพี่น้อง งวดนี้เพิ่นบอกว่าสี่สาม สี่สี่ ห้าสามและห้าสี่ แนวทางเทิงมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะจากแนวทางหนุ่มสุพรรณเนาะค่ะ เพิ่นจับหลักสิบและหลักหน่วยให้แล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็อย่าลืมตัวกลับเลขเพิ่นก็บ่หลายตัวเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันมีเลขเบิ้ลคู่หนึ่งเนาะจ้ะหนุ่มสุพรรณเด้อพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางวิ่งล่างตัวเดียวแอดรัชนกนะพี่น้องผู้ใดรองวดที่แล้ววิ่งศูนย์ล่างวิ่งศูนย์ล่างตัวเดียวเพิ่นจะฟันมาตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะ อ่างวดที่แล้วฟันศูนย์ล่างมาสามศูนย์เนาะจ้ะงวดนี้ฟันสองล่าง เพิ่นจับโตบ่ค่อยถืกเด้อพี่น้องแอดรัชนกอ่ะเลขวิ่งเพิ่นเข้าอยู่แต่ว่าเพิ่นจับโตจับคู่ให้เฮาบ่ถืกเนาะค่ะเนาะหรือว่าผู้ใดมีแนวทางดีก็เอาเอาสองเพิ่นไปจับคู่ได้เลยเนาะค่ะ สองจวดจาดได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแนวทางเพิ่นได้ค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าสรุปล่างสรุปล่างแนวทางของแอดชายกูลเนาะค่ะแอด อ๋อเม็ดเปียแอดชายกูลเราบอกว่างวดที่แล้วเราเข้าเราให้ศูนย์สามออกสามศูนย์เนาะพี่น้องมาดูงวดนี้ค่ะสรุปสองตัวล่างแอดชายกูลเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าห้าสอง ห้าสี่ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ หนึ่งสองและหนึ่งสี่ ของแอดชายกูลย่ามเราแม่นเราก็แม่นค่ะอีหลีเด้พี่น้องเพราะว่าทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะค่ะ เพิ่นก็ทำเต็มที่ของเพิ่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ไผมักแนวทางอาจารย์ท่านใดก็จังแคปหน้าจอเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางบาวลาวไตว่าซั่นพี่น้องมีงบหน่อยหลักว่าซั่นจ้ะ อ่าอาจวดจาดได้เลยวันที่หนึ่งทับเจ็ดทับหกหกนี่แหละว่าซั่นเพิ่นบอกว่าสามตัวอยู่ที่แปดสี่ศูนย์ อ่าเจ็ดศูนย์สี่เนาะจ้ะ เอ่อเพิ่นให้มา สองหนึ่งศูนย์หกหกหกสี่ศูนย์สี่เจ็ด แปดสี่ เพิ่นบอกว่าสองตัวมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างว่าสั่นบาวเล่าไต่ว่าสั่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตัวเดียวล่างตัวเดียวล่างคือมันสุขอยู่ที่ใจเนาะค่ะเนาะกแนวทางเพิ่นบอกว่ามันสุขอยู่ที่ใจซื้อเพิ่นก็เอาสุขอยู่ที่ใจก็พอเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางล่างตัวเดียวเน้นๆพี่น้องจ๋างวดที่แล้วเพิ่นฟันศูนย์ มาสามศูนย์งวดนี้เพิ่นฟันหกเอาไปจับใส่แนวทางของแอดรัชนกกติดกับเลขดังที่เขาเจ้าจับมาให้เนาะค่ะสองหกตัวเดียวจวดจาดแขนๆไปเลยเนาะค่ะเนาะสองหกตัวเดียวเน้นๆว่าสั่นจากแนวทางของเอ่อเอาไปจับใส่กับแนวทางวิ่งล่างตัวเดียวของแอดรัชนกเนาะพี่น้องเนาะวิ่งล่างตัวเดียวเน้นๆเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้หวยลู่หวยลู่อาจารย์กิตติเนาะจ้ะ งวดที่แล้วเพิ่นฟันสามศูนย์ศูนย์สาม งวดนี้เพิ่นฟันสองเก้าเก้าสองพี่น้องขั้นมักจวดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างเจ้าสัวเนาะค่ะ เจ้าสัวเด่นล่างสูตรใหม่เด้อค่ะว่าสั่นเพิ่นว่าสามหกห้าแปดมาโตว่าสั่นแนวทางเด่นล่างเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อ่าจวดจ้าดได้ค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่าวิ่งบน เพิ่นบอกว่าวิ่งบนงวดที่แล้วเพิ่นจับได้เจ็ดกับแปดเนาะจ้ะมาคู่โตดบนเนาะพี่น้องเนาะขาดสองงวดนี้เพิ่นได้ว่าได้หกกับเจ็ดวิ่งบนตัวเดียวอยู่ที่เจ็ดก็พี่น้องเขาเจ้าได้บนตัวเดียวเจ็ดมาหลายมากเลยเนาะพี่น้อง เจ็ดบนค่ะพี่น้องค่ะมักกะจวดจาดน้ำเขาเจ้าได้เลยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบ่มีชื่อเนาะพี่น้อง ผู้ใดรู้จักแนวทางผู้ใดรู้จักชื่อเพิ่นบ่ค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเขาเจ้าบ่ลงชื่อมาให้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางล็อกสามตัวบนของละออนเหนือว่าสั่นเพิ่นบอกว่าเฮ้ย เพิ่นบอกว่าหาสองสี่ว่าสั่นค่ะพี่น้องค่ะตัวเดียวเน้นๆเลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อ่า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่ารัฐบาลไทยงวดที่แล้วเราได้สองเจ็ดเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าวิ่งรูดอัดหนักๆคือหกเก้าวิ่งรูดห้ากับเก้า สองห้าหกสองห้าเก้าสองหกเก้าเอ่อห้าหกเก้าเนาะจ้ะสองห้าสองหกสองเก้าห้าหกห้าเก้าและหกเก้า จวดจาดได้ค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอ่าเพิ่นบอกว่าหางเดียวเน้นๆเพิ่นบอกว่าฟันแปด แปดเจ็ดศูนย์เจ็ดแปดศูนย์เม็ดเดียวแปดเจ็ดศูนย์เนาะค่ะ บนว่าสั่นพี่น้องคะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดอนุวัฒน์เนาะค่ะ อนุวัฒน์บอกว่าเด่นล่างอยู่ที่สี่และหกมาโตว่าสั่นสำหรับผู้ใดมักแนวทางเด่นล่างของแอดอนุวัฒน์เนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางร้อยร้อยบนแอดวันชัยเนาะพี่น้อง สามหนึ่งแปด เก้าเจ็ดศูนย์มาตัวใดตัวหนึ่งสำหรับลอยบนแอดวันชัยเนาะค่ะพี่น้องท้ายคลิปนี้แอดให้ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ากะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า